Nick! Huh? Huh? Three, two, mm -hmm. Huh? เล่นแบบนี้จะได้เหนียะเนาะเดินไปเดินมาเอ๊ะชอยหลังเอ๊ะชอบมากเลยอ้อหสนุกไหมลูกออ้ะอนี่ประมาณเกแบบจะทุ่มหนึ่งแล้วนะเนี่ย เวลาอ๋อประมาณสักหกโมงะวันนี้คืมๆหน่อยชอบมากเลยนะคะแม่ไม่ลงด้วยนะแม่หนาวเดี๋ยวลูกก็ชอบนะเนาะของเขาเนี่ยลูกสนุกใหญ่เลยสนุกใหญ่เลยนะเนี่ยเล่นจามบ่ายไม่นอนวันนี้ไม่นอนอีกแล้วนะหนูไม่นอนอีกแล้วนะลูกนะเนี่ย ไม่ง่วงนอนเหรอลูกฮะง่จีง่จนี่ค่ะทุกคนชอบมากเลยนะชอบมากเลยอากาศอากาศนี้ประมาณ30นะคะกำลังดีไม่ร้อนไม่หนาวมากนะชอบมากเลยเนได้ทั้งวันวันนี้ไม่นอนอย่างนั้นเนี่ย ครับแม่รอหนูนะลูกโอเคเล่นนานแล้วนะเนี่ยหนูไม่ไม่ไปน,นอนหรอลูกฮะห,หนูไม่ง่วงนอนเหรอครับครับผม ปุ๊ดเลย耶ลูกแต่งแต่งออกแล้วนะคะนี่คือต้นแต่งนะเอ้ยเริ่มออกลูกแรกแล้วนะคะมารดน้ำทุกวันนี่ค่ะคนมารดน้ำต้นไม้โอ้หูขยันจังเลยลูก รดต้นถั่วแม่นะคะลูกอเก่งจังเลยขอบคุณค่ะนี่พามาดูนะคะวกแล้วก็ถั่วนะเนี่ยต้นงามมากเนี่ยค่ะมีประมาณ3-4ต้นแบบงามมากงามกำลังงามเลยนะฮะรอ,รอรอกินต้นพริกนะฮะต้นพริกเริ่มออกล้ะ I'll help her out, out around towel but they cheered to the governor While the beer was a lover Trust me, ain't no amateurs now We got us to sure When I think I lie there's always a crowd broken every quiet feeling good right now People sitting by the wall and they're leaning Some're lying on the balance of dreaming I've been feeling nothing lately when without you. I know that something really special made me think about you about you about you I have been nothing you I know that something special made me think about you give my duck to เดี๋ยวเราไปล้างก่อนเนาะนี่ล้างแล้วนะคะก็ม <elaborate> ินี่เกดเยอะสุอีอ่ะชุ okay. ่มชุ่มจ้ชุ่มชุ่มะชอบจินมากเลยจับกีดเองอะเอามือจับ อร่อยมากเลยนะฮะเบอร์รี่กินทุกวันกินเยอะมากด้วยฮะอร่อยไหมเนี่ยโอ้กินตัวตัวเลยแล้วลูกมอันนี้อ่ะอร่อยไหมเนี่ยกินเยอะมาก I uh -huh.